แบบทดสอบหลักภาษาไทย ชุดที่ 4 1 ข้อใดมีพยัญชนะต้นไม่เหมือนข้ออื่น ก แดน ข ดัน ค มด 2 ข้อใดมีกเป็นพยัญชนะต้น ก นกขอโกน ค มุก 3 ข้อใดมีพยัญชนะต้นสองตัว ก โหน ข หนู ค หัน 4 ข้อใดมีพยัญชนะต้นหนึ่งตัว ก คุณ ข ครู ค คลำ 5 ข้อใดไม่ได้ใช้ หอมอ เป็นพยัญชนะต้น ก หมู ข โหม ค หมี 6 คำว่า เครื่อง ประสมด้วยสระในข้อใด ก เอ ข อ ค เอือ 7 คำในข้อใดที่ใช้สระเหมือนกัน ก ปากกา ข ยืดเยื้อ ค รุ่มร่าม 8 ข้อใดใช้สระเหมือนคำว่า ชิงช้า ก ขี้ข้า ข กินยา ค มิเบา 9 คำในข้อใดใช้สระไม่เหมือนคำว่า ลูกแม่ ก ฝูงแกะ ข ดูแล ค รู้แล้ว 10 คำในข้อใดประสมด้วยสระอา ก เกา ข น้ำคอ ถาด